หน้าที่ของกล้ามเนื้อ ช่วยในการเคลื่อนไหว ทั้งการเคลื่อนไหวที่มองเห็น เช่น เดินวิ่งยืนนั่ง หรือขึ้นบันได หรือการเคลื่อนไหวภายในร่างกายที่มองไม่เห็น เช่น กระเพาะอาหารบีบตัว ลำไส้เคลื่อนไหว หัวใจเต้น 2. กล้ามเนื้อมีหน้าที่ช่วยปกป้องอวัยวะภายใน 3. สร้างพลังงานความร้อนให้กับร่างกาย เมื่ออากาศหนาวกล้ามเนื้อจะหดตัว และปล่อยความร้อนออกมาทำให้เราควบคุมอุณหภูมิในร่างกายได้ อันดับสุดท้ายหน้าที่ของกล้ามเนื้อก็คือ เป็นที่สะสมไกลโคเจน ไกลโคเจนคืออะไร เป็นแหล่งพลังงานของร่างกายนะไกลโคเจน กล้ามเนื้อมีหน้าที่สะสม